และนี่คือคลิป100วัน LINE Rangers ในการเก็บ ruby ฟรีจาก PVP และการอัปเกรดหน้าทีมของผมใน ID หลักต้องขอวงเล็บไปก่อนนะว่าที่จริงตอนแรกว่าจะทำ1ปี แต่คิดไปคิดมาแค่100วันก็พอ เพราะเกมนี้ 1 วันในเกมมันเท่ากับ 1 วันในชีวิตจริง ถ้างั้นก็ไปเริ่มดู100วัน Ranger ของผมกันเลยดีกว่านะฮะ เปิดมาด้วยเดือนมกราคมนะฮะ มีตัวบินและตัวกันบินอย่างละตัว เป็นโคนี่พูดและบอสนักเขียนผู้กันนะฮะ และก็ตัวปกติของ LINE Rangers อีก 2 ตัวนะฮะ ซึ่งตัวละครของ LINE Rangers ผมไม่ได้สนใจฮะ แต่เกียร์ของเดือนนี้นะสิ มันแบบ ว้ายจะส่งบอยแต่ไม่มีเพชร ถึงจะมีเพชรเราต้องอดทนอีก1ปีเลยแล้ววะเนี่ย มาที่การจบลีกสัปดาห์แรกของเดือนนะฮะ ผมตั้งใจที่อยากจะจบ Master 2 เพราะว่า Master 3 นั้นสำหรับผมมัน easy มาก ชิบหายแล้วไหวไหมเนี่ย แต่ผมตั้งใจที่จะขึ้น Master 2 ให้ได้ใน week นี้ ก็เลยผ่านไปได้อย่าง easy ยังไงก็ Master 2 ไม่ไหวเว้ย แม่งเจอแต่ปีศาจดุกันจังว่าแต่ละคนเนี่ย ใช่ครับ easy ก็บ้าแล้ว แม่งโหดกันมากเลยคนในลีก Master 2 เนี่ย ผมยอมเป็น Master 3 ต่อไปก็ได้วะ แล้วก็มาสัปดาห์ต่อไปนะฮะ ก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ PVP หมุนเวียนนะฮะ เป็นธาตุน้ำกับธาตุมืดที่จะได้รับ buff พิเศษขึ้นมานะฮะ ซึ่งก็นะแม่งดุจังวะเฮ้ย <laughs> ก็ตามนั้นแหละฮะ พอเป็นสัปดาห์ PVP หมุนเวียน เกมเล่นเองแม่งมักจะเล่นยากมาก แต่ก็มีชนะมาบ้างนะครับ ถึงแพ้อาจจะเยอะกว่าชนะหน่อยก็เถอะ <laughs> และอาทิตย์ที่2นะฮะ ผมก็จบลีกไปที่ลีก Master 3ยังไงก็ Master 2ไม่ไหว แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็แค่คงระดับ Master 3ให้ได้ต่อไปนะฮะ ก่อนที่จะเริ่มต้น PVP ในเดือนมกราของอาทิตย์ที่3นะครับ ผมก็ได้ตัดสินใจที่จะทำ FS Revive ขึ้นเป็น9ดาวเพื่อมาใช้งานนะครับ ผมมีทั้ง2ตัว ผมก็จะทำทั้ง2ตัวเลยนะครับ ตัวแรกได้ความสามารถอ่อนหัดมาเลยอะงั้นตัวนี้ต้องลุ้นหน่อยละ อันนี้ก็ยังดีกว่าอันนั้นวะ แต่ก็ห่วยแตกเหมือนกันเลย ก็ตามนั้นนะครับผมได้ความสามารถตัวหนึ่งเป็นตายแล้วก็คือแร่อีกตัวเป็นกันพายุหิมะนะฮะผมก็เลยเลือกที่จะใช้ตัวที่กันพายุหิมะนะครับผมก็ได้ถอดเกียร์ออกมาเอามาใส่ตัวกันพายุหิมะนะครับแล้วก็ผมได้สังเวยตัวที่มีความสามารถฟื้นฟูแร่ธาตุให้กับตัวที่มีความสามารถกันพายุหิมะนะครับและผมก็ได้บวกเลเวลไปให้เท่าที่จะทำได้ในตอนนี้นะฮะ หน้าทีม PVP ของผมใน week ที่3ของเดือนมกราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็คงจะใช้แบบนี้ไปยาวๆเลย ก็ประมาณนี้ครับ ก่อนเริ่มอาทิตย์ที่3กับอาทิตย์ที่4เข้าสัปดาห์ที่3นะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ ผมก็ PVP ตามปกติไป แต่ว่าในเดือนนี้นะครับ ได้มีการแจกกบ9ดาวมา1ตัวนะฮะ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำ Aqua Max นะครับผม เพราะท่านเทพของผมนั้นขาดอีก1ตัวก็จะ max แล้ว อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทำเพราะความชอบส่วนตัวด้วยส่วนหนึ่งนะฮะผมก็ได้ยัด Ranger ปกติใส่เข้าไปนะฮะจนจะให้ level max นั่นแหละแต่มันไม่พอนะฮะผมก็เลยไปจับ Ranger สุติมาแล้วก็ทำให้ level max 180นะครับผมก็ตามนั้นนะฮะ Ranger แม่งแทบหมดคลังกันเลยทีเดียวเชียวถึงผมจะมีความ max 9ดาวแล้วก็นะฮะแต่ผมก็ยังจบ Master 2ไม่ได้ แล้วก็สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมนี้นะฮะผมก็ได้ทำภารกิจประจำวันไปเรื่อยๆ จนสะสมไอเทมประจำเดือนครบนะฮะแล้วก็ได้บัตรรีความสามารถมา1ใบนั่นเอง ผมก็ได้นำไปรีให้ควานะฮะเพื่อลุ้นความสามารถร่างโคลนที่ผมอยากได้นะฮะจะได้อะไรก็ไปฟังเสียงสดๆจากตอนนั้นเอาละกันนะครับ บอกเลยว่าอยากได้ร่างโคลน ไปเลยละกัน ก็ประมาณนั้นนะฮะผมได้ไอ้พื้นพลังมานะฮะทั้งที่ผมอยากได้ร่างโคลนส่วนเรื่อง PVP ในเดือนนี้นะฮะก็อย่างที่ทุกคนรู้นะฮะผมจบ Master 2ไม่ได้ขอให้ภาพมันบรรยายเอาแล้วกันนะว่าผมจบลีกไหน แล้วก็เจอกันเดือนต่อไปครับผม เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ครับผม เดือน collabo นั่นเอง ก็เดือนกุมภาพันธ์ของปี 2024 นะฮะ collabo ก็เป็นเรื่องคำอธิษฐานในวันที่จากลาฟรีเลนนะฮะ เปิดเดือนนี้มาผมก็อยากสุ่มด้วยเพชรนะฮะ แต่ว่าเรามีภารกิจที่จะเก็บเพชรและไม่ใช้เลย 1 ปีนะฮะ เราก็เลยเปิดด้วยตั๋วเอาฮะ ซึ่งผมก็ได้มาเป็นฟรีเลนและเฟรุนนะฮะ คู่เทพเลยนะฮะ แต่ก็ได้มาด้วยความยากลำบากขนาดไหนสำหรับใครที่ดูอยู่นะฮะ และอยากย้อนไปดูผมตอนเปิดสุ่มกาชานะฮะ ผมจะขึ้นไว้ทางขวาบนตัวไอนะครับผม ก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะครับ แล้วก็สำคัญเลยนะฮะ นอกเหนือจากเรื่อง collabo คือเดือนนี้มันแจกเพชรฟรีมา 200 ครับผม ว้าเราก็มีเป้าหมายนะ ว่าจะเก็บเพชรฟรีจาก PVP แต่เราก็ไม่ได้บอกซะหน่อยว่าเรามีเป้าหมายการเก็บเพชรที่มันแจกมาแล้วมาในกล่องของขวัญน่ะ มาเริ่มที่สัปดาห์แรกในการ PVP ของเดือนกุมภานะฮะ ก็ PVP ตามปกติไปฮะ ผมก็มีการเปลี่ยนหน้าทงหน้าทีมแล้วก็เอามาสู้ <laughs> ถึงตัวจะไม่ได้แม็กนะ แต่สัปดาห์นี้ผมก็จบที่ลีก <laughs> มาสองครั้งแรกของปี 2024 คือสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาหน้าทีมผมแปลกมาก ขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย และก็ในสัปดาห์ที่ 2 ของการ PVP นะฮะ ผมไม่ค่อยได้เล่น ก็เลยจบไปที่ลีก Master 3ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะฮะ ในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนนี้ เพราะว่าผมนั้นไปติด Minecraft <laughs> แต่ก็ช่างมันแต่อย่างน้อยเราก็ยืน Master 3ได้นะครับ แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่ 2 ที่ผ่านมา มันก็ได้แจก ruby อีก 60 ruby นะฮะ linerangers เอาเป็นว่ารับมานะฮะ แล้วเราก็จะเก็บไปยาวๆเลย โอเคนะฮะ มาที่สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกุมภานะฮะ ก็สัปดาห์นี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ แม่งแจกเพชรอีกแล้ว มันแจกเพราะเกมมันจะเจ๊งหรือไงวะทำไมมันแจกเยอะจังเนี่ยสงสัยเหลือเกินอ๋อมันจะครบรอบ 10 ปีนะฮะ ตอนที่ผมอัดอยู่ก็เข้าใจว่าแจกแต่ 10 ปีแล้วจะปิดเลยหรือเปล่าเนี่ยฮะทำไมแจกแบบแปลกๆอ่ะรับมานะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไป PVP สัปดาห์นี้กันเหมือนเดิม สัปดาห์นี้ผมก็ PVP ด้วยหน้าทีมแปลกๆของผมไปเหมือนเดิมนะฮะ ใช้เวล142 ตัว ตัว collabo ใหม่ที่ผมมีเนาะ ก็ลำบากนิดแต่ก็ชนะนะ โอ้ยแม่งดุโคตรเลย เกือบจะไม่ไหว แต่ยังไงสัปดาห์นี้ผมก็จบไปที่มาร์ท3เท่านั้นนะฮะ มาที่สัปดาห์ที่ 4 นะฮะ ก็ ขอบอกเลยละกันว่าผมจบมาร์ท3ก็เท่านี้ฮะ ก็ไปเดือนต่อไปเลยละกัน ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นอ่ะ เข้าสู่เดือนมีนา นะฮะและเดือนนี้ก็ไม่ใช่เดือนปกติฮะครบรอบ10 ปี LINE Rangers ก็ไอเกมหมานี่มันอยู่กับเรามา10 ปีกว่าแล้วนะฮะและเดือนนี้ก็มี mini collabo นะฮะไม่ได้เอามาขายนะเอามาแจกนะฮะเป็นซากุระมิกุนะฮะก็ดีสำหรับเรานะฮะเราจะได้ไม่ต้องเสียเพชรนะฮะเราจะได้ทำภารกิจเก็บเพชรของเราต่อไปและมันก็แจกเพชรเยอะด้วยถูกใจ มาที่สัปดาห์ที่1นะฮะของการ PVP ในเดือนนี้ก็ผม PVP ไปน้อยบอกตามตรงก็ไปดูเพชรที่รับเลยดีกว่า อย่างน้อยก็จบมา3โอเคนะไป week ต่อไป โอเคฮะสัปดาห์ที่2ของเดือนมีนานะฮะก็ไปดูรับเพชรกันเลยดีกว่าเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้มีคลิป PVP มาโชว์นะเพราะว่าช่วงนี้ติด Minecraft อะทำไมอะแต่อย่างน้อยก็ตบมา3โอเคป่ะฮะไป week ต่อไป สัปดาห์ที่3นะฮะในการ PVP ก็ผมตั้งใจ PVP อย่างเต็มที่ความตั้งใจของผมขนาดนี้ก็ทำให้ผมจบไปที่ <laughs> สัปดาห์ที่4ของการ PVP นะฮะก็ ตอนนี้เลิกติด Minecraft แล้วนะฮะ <laughs> ก็เลยมา PVP กับลีกมา3ได้นะฮะไอาทิตย์นี้ ก็อัปเดตทีมหน่อยนะฮะก็ในเดือนนี้ผมก็ได้ไอตั๋วรีมา2ใบนะฮะก็ได้สุ่มหาสร้างร่างโคลนให้ควาไปนะโชคดีที่มันได้ในครั้งเดียว ครั้งเดียวได้เลยโอเค แล้วก็ collabo มาแล้วนะฮะมันจบเดือนเร็วนะฮะรอบนี้แต่ว่าเรา skip ไปขึ้นเดือนใหม่กันเลยดีกว่า มาที่เดือนเมษายนนะฮะก็เดือนนี้เป็นเดือน collabo นั่นเองนะฮะก็ collabo รอบนี้ก็คือเกิดชาตินี้ที่ต้องเทพนะฮะรอบที่2ปรบมือครับ ไปดูสัปดาห์แรก PVP เลย และสัปดาห์แรกของเดือนนี้นะฮะ PVP ผมก็จบไปที่ลีกนี้นะฮะไม่มีเวลาเล่นเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้อัดตอน PVP มาให้ดูนะฮะแล้วก็ในสัปดาห์นี้นะฮะผมก็ได้อัปเกรดทีมนิดหน่อยนะฮะโดยการยัดกบ9ดาวให้เมกุมินนะฮะ2ตัวที่ได้แจกฟรีมาจากเดือนที่แล้วนะฮะคือเดือนที่แล้วมันแจกเยอะตามที่บอกนะฮะแล้วก็ทำให้เวลมัน170ให้ได้นะฮะก็เอาผ่าน Ranger แทบหมดคลังฮะแต่อย่างน้อยมันก็170นะแม่งอัพเวลยากมากเลย9ดาวเนี่ย และก็มาสัปดาห์ที่2ในการ PVP นะของเดือนเมษายนนะฮะก็ผมต้องขิงก่อนว่าผมได้ลูเดียสมาแล้วนะฮะแต่สุ่มไปทั้งหมด150ตัวบวกๆได้เลยได้มาแค่ลูเดียสตัวเดียวซิลฟี่ไม่ได้อยากจะร้องไห้แต่ไงสัปดาห์นี้ผมก็จบไปที่ลีก Master 3นะฮะตามนี้ Master 2ก็ยังไม่ไหวเหมือนเดิมครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะก็เป็นประมาณกลางๆเดือนของเดือนเมษาแล้วนะฮะก็เราได้ทำภารกิจนี้นะฮะมาตั้งแต่ประมาณท้ายๆเดือนธันวาเลยนะฮะคือต้นๆมกราแล้วกันผมจะนับประมาณนี้เนาะผ่านกุมภามีนาและตอนนี้เมษานะฮะก็ประมาณกลางๆเดือนก็คือ3เดือนกับอีกประมาณ2อาทิตย์กว่าๆนะฮะก็ครบ100วันแล้วครับผมตบมือครับ เราครบประมาณ100วันในการพัฒนาทีมแล้วก็เก็บ Ruby P จาก PVP แล้วนะฮะภารกิจเราก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะฮะวันนี้คือวันที่19เมษายนนะถ้านับตามจริงนะฮะคือเราเล่นมารวมๆตอนนี้110วันแล้วนะฮะถือว่าเป็น100วันเป๊ะๆแล้วกันขอสรุปคลิปนี้กันเลยแล้วกันเนาะว่า100กว่าวันที่ผมเล่นมานะผมได้เพชรมาทั้งหมด 1,630 ruby นะฮะเพราะตอนแรกเริ่มต้นมาผมมีแค่1 ruby นะถ้าจำไม่ผิดใช่ปะทุกคนอาจจะดูในเวลาไม่กี่นาทีนะฮะคลิปนี้แต่ผมใช้เวลาเล่น100วันในชีวิตจริงนะเพราะเกม LINE Rangers นะฮะ1วันในเกมมันเท่ากับ1วันในชีวิตจริงการพัฒนาทีมของผมก็ไม่ได้พัฒนาไปเยอะมากเท่าไหร่นะฮะก็มันเป็นเกมที่ต้องเล่นระยะยาวนะฮะ นี่นะครับผมทีมของผมก็ประมาณนี้แล้วก็ที่จริงนะฮะเพชรเราควรต้องมีประมาณ 3,830 กว่า ruby นะฮะแต่ว่า <laughs> ทุกคนเห็นอะไรนี่ป่ะฮะคือสุ่ม special gear 5+1 กาชานะฮะผมได้กดสุ่มไปแล้ว1ครั้งนะฮะแต่คือผมลืมกดอัดคลิปไว้แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าภารกิจสำเร็จแล้วกันเนาะเพราะว่าที่จริงประมาณ3เดือนกว่าๆไม่น่าจะควรเก็บ ruby ได้เยอะขนาดนี้เท่าผมนะฮะด้วยการที่มันผ่านรอบ10ปี LINE Rangers มาด้วยแหละมั้งครับรอบนั้นมันแจก ruby เยอะมากนะฮะน่าจะ700กว่าบวกๆเลยถือว่าไม่ fail เลยกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเพชรนะฮะผมจะเอาไปสุ่มเกียร์ต่อเลยนะฮะการันตีรอบหนึ่งนะฮะก็ทุกคนน่าจะได้ดูคลิปนั้นนะฮะก่อนจะดูคลิปนี้อีกแล้วกันเนาะแต่ถ้าทุกคนได้ดูคลิปนี้อยู่แล้วจะย้อนกลับไปดูคลิปสุ่มเกียร์ต่อก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ทางขวาบนนะฮะแล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนผมนะฮะก็เข้ามาเป็นสมาชิกแวมไพร์ได้นะครับผม เผื่อผมจะได้ทำ100 day ครั้งต่อไปแล้วก็ด้วยความที่ว่าตอนแรกผมว่าโปรเจกต์นี้จะทำ1ปีนะฮะ ก็ไม่แน่นะฮะถ้ามีคนเข้ามาเป็นสมาชิกแวมไพร์เยอะๆครั้งต่อไปอาจจะเก็บถึง 7,000 ก็ได้นะ โอเคครับถ้างั้นก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะก็100วันของผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะใน LINE Rangers ถ้างั้นก็เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปเลยกันนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับเป็นครับผมบาย